ค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปดูกันไปดูกัน แมวตัวไหนน่าจะเป็นพี่ทองโอ้พี่เงินกับพ่อเฒ่าอุ้ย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  เงินกับพ่อเฒ่านี่ไม่ถูกกัน เสียงเหมือนเครื่องตัดไม้เลยแง้ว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  <laughs> เสียงเสียงเหมือนเครื่องตัดไม้ ดู ดูดูดู ดูไอ้พ่อเฒ่าก่อนไอ้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าตกใจ ด่ากันทุกวัน พอเท้าจะกลับบ้านลูกปล่อยเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอ่ะ พี่แมนพี่แมน ไปดูหมาลูกไปดูหมาเร็ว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 แมนไปดูหมาเอาไปดูแมว ไปดูแมว ดูดู พี่แมนไปดูพี่พี่แมนไปดู ร้องเหมือนเสียงตัดหญ้าเลยมัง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  ใส่น้ำก่อนก็ได้ไหม
อันนี้มึงไม่นี่
แต่กันนั่นเออใส่น้ำก่อน
ไม่ได้ใช้ดอกไม้พูดอ่ะ
เออ ดูพอเท้าเดินแล้วพอเท้าเดินแล้ว พี่เงิน พี่เงินอย่าทำพ่อเฒ่านะลูก พ่อเฒ่าอายุสิบสี่สิบห้าปีแล้วเขาแก่แล้วลูกเธอเป็นวัยรุ่น เข้าบ้านไปแล้วไปเอาฝนตกกับแม่ เร็ว พี่เงิน เข้าบ้านไป พ่อเฒ่ากลับบ้านลูกไปเร็ว พ่อเฒ่ากลับบ้านแล้วไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็ว เฒ่า เงิน นี่นะคะก็คือพ่อเฒ่า อายุประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าปีแล้วเป็นแมวอาวุโสที่บ้านคือเขาอยู่กับน้องชายทุกๆวันเขาจะมาแบบมาขออาหารที่นี่ ส่วนในถุงเงินถุงทองตุ๊บติ๊บ แมวตัวอื่นจะไม่ชอบพ่อเฒ่านะคะ เอาโดดเร็ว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  เดี๋ยวน้องจะโดดขึ้นหน้าต่าง กำลังจะโดดกำลังจะโดด
นี่ไอ้ใครทำน้ำไอ้นี่ทั่วมาเนี่ยนี่
โดดโดดเร็ว
นี่ทำเขาเนี่ย
กระโดดกระโดดเร็วอุ๊บอุ๊บเร็วเร็วอุ๊บน้องจะกระโดดแล้ว <laughs> กระโดดเข้าบ้านเอ็นดูเอ็นใจ เข้าบ้านแล้ว ดูเข้าบ้านแล้ว อันนี้นะคะ เด็กๆ มันด่าทุกวัน มันกัดกันทุกวัน มันขู่ทุกวันตัวนี้เป็นไงลูก ฮะ โอ้ย พี่เงิน เงินขนลุกขนพองสยองกล้าลูกนะ เงิน
ไปเอาแค่มันช่วยงานเอาเรื่อง
อ่าอ่า อืม
เอาที่เรามาเสียเวลา
อืม
โอ้ยโอ้โห
บาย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 
โอ้โหว่าไป
ในฟูฟูอ่ะ
มันบัวเสียงแมวนี่
ในฟูอยู่แน่ฟูฟู
ถอยหลังไปแล้วถอยหลัง
คุณแม่บอกว่าฟูกลัวเสียงแมว ฟู ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็วโดดเร็วเออเออโดดเร็วนะทุกคนอ้าวทั้งหมาทั้งแมว ทั้งหมาทั้งแมวอู้แต่หมาแมวที่นี่เขาไม่กัดกันกันนะคะเขาไม่กัดกันเขารักกันเขาดูดูดูปอเต้าโอ้โดดโอ้อ้วนว้านะคะทุกคนวันนี้ขอไปก่อนนะคะบายบายพี่เงิน